อีกสองพันจะกินเจลอีกสองพันกินเจลอีกสองพัน กินเจล เอามาก่อน พี่บอกอีกสองพัน อ่าพอพออ่าสองพัน อ่าสองพัน สองพัน ไม่ใช่เราให้จริงด้วย ให้เด็กกินแล้วลูก
จากกรณีแบงค์เลสเตอร์ หรือนายธนาคารคันทีแรปเปอร์ขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยาย ที่เสียชีวิตกระทันหัน ช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าการเสียชีวิตมาจากการที่เจ้าตัวถูกจ้างดื่มเหล้าให้หมดแบนภายในเวลาอันรวดเร็ว เพื่อแลกกับเงิน สามหมื่น บาท จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า คนที่จ้างควรถูกดำเนินคดีหรือไม่ ล่าสุดในโซเชียลค่ะ เกิดกระแสมีการขุดคลิปวิดีโอเก่าๆ ที่แบงค์เลสเตอร์ไปร่วมงานกับอินฟลูและยูทูบเบอร์หลายราย ซึ่งส่วนใหญ่แบงค์เลสเตอร์จะถูกแกล้งให้กินของแปลกๆสารพัดเพื่อสร้างคอนเทนต์ ด้วยหนึ่งในคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด คือคลิปที่อินฟลูรายหนึ่ง ยื่นขวดเจลหล่อลื่นให้แบงค์เลสเตอร์กิน โดยอ้างว่าช่วยเรื่องการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมทานค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังถูกอินฟลูจ้างให้กินอีกรอบด้วย โดยมีเสียงหัวเราะจากคนรอบข้าง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้จำนวนมากเลยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN